สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมเล้งนิติศาสตร์นะครับ ก็จะมาแปลภาษาอังกฤษเกี่ยวกับ กฎหมายนะครับสำหรับนักกฎหมายพอดีมีข่าวที่ กำลังเป็นที่สนใจอยู่พอดีทั่วโลกเลยนะครับ ก็คือกรณีของ จอห์นนี่ เดปป์
Go before the trial ends.
กับแอมเบอร์ เฮิร์ด
An orthopedic surgeon is.
นะครับแอมเบอร์เฮิร์ดก็มีการฟ้องร้องหมิ่นประมาทกันเรียก ค่าเสียหายกันประมาณ 50 ล้าน ดอลลาร์นะครับ อันนี้จอห์นนี่เดปป์เรียกเขา ส่วน แอมเบอร์เฮิร์ดก็ฟ้องกลับ 100 ล้าน เดี๋ยวเรามาดูบางช่วงบางตอนที่ผมตัดออกมา จากข่าวที่เขาเกิดประจำวันนะครับ อันนี้ก็ เกี่ยวกับ ศัพท์ เกี่ยวกับภาษาอังกฤษของนักกฎหมายของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในศาลนะครับ ในศาล นะครับ happening happening นี้ก็แปลว่ากำลังเกิดขึ้น in court นะครับ court ก็คือศาลนั่นเอง นะครับ Amber Heard นี่เป็นชื่อ
Head instantly think of
ของ คู่ กรณีของ
Kate Moss and stairs.
Johnny Depp นะครับ on the stand stand ก็คือหมายถึง คอกหรือว่าที่ยืนหรือที่นั่งของ โจทก์หรือจำเลยก็แล้วแต่นะครับ ที่อยู่ ในศาลนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ตรงนี้แปลเป็นเพื่อให้ได้ความรู้ก็แล้วกันนะครับ พอดีเขาถ่ายทอดสด ต่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะในอเมริกาเนี่ยนะครับ ในศาลเนี่ยการระหว่างพิจารณาคดีความเนี่ยมันไม่ได้เป็นความลับอะไร ใน เขาสามารถที่จะถ่ายทอดได้ แต่ถ้าเกิดช่วงที่ เป็น ความลับจริงๆ เขาก็จะปิดเสียงนะครับ เขาจะมีระบบการ ทำงานของเขาเป็นอย่างดีนะครับ warning นี่ก็คืออันนี้เป็นการเตือนนะครับ This live stream อันนี้เป็นการถ่ายทอดสด live stream ของเขานะครับ Will contain ก็คืออาจจะประกอบไปด้วย details รายละเอียดนะครับ Some may find this disturbing. Please watch at your own discretion ก็คือ ผมแปลมาให้แล้วนะครับ ก็คือ นะครับ เตือนนะครับ อันนี้เป็นการ live stream มีรายละเอียดบางอย่างที่เป็นการ รบกวนหรือว่า เป็นสิ่งที่แบบยังไม่ได้กลั่นกรองนะพูดง่ายๆ โปรดใช้ดุลยพินิจในการรับชมนะครับ เพราะว่าถ่ายทอดสดไง ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม เข้าเนื้อหาการ แปลกันเลยนะครับ เพื่อนๆดูคำศัพท์ นะครับ The defamation นะครับ the defamation ตรงนี้ก็คือศัพท์นี้นะครับ นี่แปลว่าหมิ่นประมาท ส่วน trial นี่ก็คือการพิจารณาคดี The defamation trial between Johnny Depp and Amber Heard continues for 3 weeks as Depp team is expected to continue to call witness for the rest of the week. เดี๋ยวการแปลเนี่ยเราต้องรู้ศัพท์ก่อน ถ้าเรารู้ศัพท์เสร็จปุ๊บ อันนี้เป็นอันที่หนึ่งเราต้องรู้ศัพท์อันที่สองก็คือ รู้จักโครงสร้างของประโยคหรือไวยากรณ์ของประโยค ไวยากรณ์ของประโยคเนี่ยดูหลักๆ ก็คือว่าตัวประธานแล้วก็หาตัวกริยาแท้ในประโยคให้เจอก็ ถ้ามีความรู้เรื่องด้านศัพท์เป็นอย่างดีก็พอจะแปลได้แล้วนะครับ นี้ the defamation trial นะครับ อันนี้ก็คือการพิจารณาคดีหมิ่นประมาทผมแปลไว้ให้แล้ว เขียนไว้ให้แล้วนะครับ ระหว่างจอห์นนี่เดปนะครับ and Amber Heard นะ Amber
Brought in by Amber's lawyer.
Heard อันนี้ก็คือคู่ความครับคู่กรณี continues นี่ก็คือดำเนินต่อไปดำเนินมาเป็นเวลา 3 สัปดาห์แล้วนะครับ 3 week 3 สัปดาห์แล้วก็คือตรงนี้นะครับ Depp team Depp แล้วก็มี s apostrophe แล้วก็ s ตรงนี้แล้วก็ทีมเนี่ยก็หมายความว่าทีมของทีมงานของ Depp ในที่นี้ก็คือทีมทนายความนั่นเอง ก็คาดว่านะครับ expect นะ is expect ก็คือคาดไว้ว่า to continue ก็คือจะดำเนินการต่อไป continue แปลว่าทำต่อไปดำเนินการต่อไป to call
Assistant
witness witness นี่
something that the substitute.
แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าพยานนะครับ witness ก็คือแปลว่าพยาน to call ก็คือเรียกพยานมา เรียกพยานมา เรียกมาทำไมก็คือเรียกพยานมาสืบนะครับ for the rest of the week ก็คือในสัปดาห์ที่เหลือนะ rest ตัวนี้ก็แปลว่าที่เหลืออยู่ หรือแปลว่าพักผ่อนก็ได้นะ อย่างเช่นผมเคยทำงานอยู่แห่งหนึ่ง แล้วก็เขาจะจัดพื้นที่ไว้ เขาเรียกว่าพื้นที่ rest area ก็คือ area แปลว่าพื้นที่เนาะ rest แปลว่าที่พัก เขาก็เรียกที่ตรงนั้นว่า rest area ก็คือสำหรับให้พนักงานพัก อย่างเช่นทำงานไปสัก 2 ชั่วโมง แล้วก็ให้มาพัก 15 นาทีอะไรเงี้ย บริเวณนี้เขาเรียก rest area ก็คือให้พักผ่อนหย่อนใจสักพักหนึ่งแล้วก็เข้าไปทำงานต่อเพิ่มพลังเพิ่มพลังประมาณนั้น เพราะว่าทำงานต่อเนื่องมันจะล้านะครับเรามาดูกันต่อนะครับ ถัดมาเนี่ย Depp sue นะครับ Depp sue Heard for 50 million following a December 2018 op-ed in the Washington Post in which she seemingly accused him for domestic abuse despite not naming him ก็คือเดปเนี่ยนะครับ sue เนี่ยก็คือฟ้องนั่นแหละนะ sue ฟ้องเดปฟ้องเฮิร์ตเป็นเงินจำนวน 50 ล้านดอลลาร์นะครับ เป็นผลที่ตามมาจากการเขียนบทความตีพิมพ์ของ Amber Heard เมื่อเดือนธันวาคม 2561 นะครับ ก็คือ 2018 นั่นเอง ซึ่ง Amber Heard เนี่ยได้เขียนลงในหนังสือพิมพ์ Washington Post นะครับ เธอเนี่ยไม่ได้กล่าวชื่อของเดปโดยตรง แต่ว่านะครับ she seemingly นะครับ accused him of domestic abuse domestic ตัวนี้ก็คือแปลว่า ภายใน ภายในหรือว่าภายในครอบครัว หรือว่าภายในประเทศก็ได้นะครับ เพราะว่า overseas เนี่ย overseas คือต่างประเทศ แต่ domestic เนี่ยในประเทศ อันนี้ภาษาของ logistics นะ ถ้าภาษาของ logistics ของงานพวกการคลังสินค้า การขนส่ง การขนส่งสินค้าออกนอกประเทศระหว่างประเทศอะไรเงี้ย ถ้าเกิด domestic transportation เนี่ยก็จะเป็นการขนส่งภายในประเทศ ถ้า overseas transportation เนี่ยก็คือขนส่งไปขนส่งต่างประเทศนะครับ นี่ domestic abuse นี่ก็แปลได้ว่านะครับเป็นความรุนแรงภายในครอบครัวนั่นเองนะครับ ความรุนแรงภายในครอบครัว แม้ว่าจะไม่ได้กล่าวชื่อของเขาในที่นี้ก็คือแม้ว่า Amber Heard เนี่ยเขียนบทความไปแล้วจะไม่ได้กล่าวชื่อของจอห์นนี่เดปก็แล้วแต่ แต่ว่าจอห์นนี่เดปเนี่ยเคยมีฐานะเป็นอดีตสามีของ Amber Heard แล้ว Amber Heard มาเขียนบทความพิเศษลงใน Washington Post เนี่ยก็ทำให้คนเข้าใจได้ว่าคนที่ก่อความรุนแรงใช้ความรุนแรงในครอบครัวก็คือจอห์นนี่เดปนะอันนี้จอห์นนี่เดปเขาก็มองว่าเกิดความเสียหายสร้างความเสียหายให้กับเขาเขาก็เลยฟ้องหมิ่นประมาทนะครับ อันนี้ที่มานะครับประโยคนี้ประโยคสั้นๆ She has now countersued the actor for 100 million ก็คือตอนนี้หล่อนก็คือ Amber Heard เนี่ยก็ฟ้องกลับนะ countersue เมื่อกี้นี้ Johnny Depp sue Amber Heard แต่ว่า Amber Heard เนี่ยก็ countersue ก็คือฟ้องกลับ the actor ในที่นี้ก็คือดารานักแสดงชายนักแสดงชายนะครับ ถ้า actress เนี่ยก็จะเป็นนักแสดงหญิงนะครับ ฟ้องเท่าไหร่ครับ ฟ้องกลับมานี่ 1 ล้านดอลลาร์นะ100 million ซึ่งจอห์นนี่เดปเนี่ยฟ้อง Amber Heard แค่50 ล้าน Amber Heard ฟ้องกลับ 100 ล้าน มากกว่ากันอีกเท่านึง แต่ว่าผลจะเป็นยังไงก็ประมาณ 6 สัปดาห์ เขาว่าอย่างนั้นประมาณ 6 สัปดาห์ก็จะพอจะรู้ผลก็คือจะสืบเสร็จพยานสืบเสร็จ สืบพยานเสร็จ ส่วนคำพิพากษานั้นก็คือต้องรอหลังจากนั้นผมไม่แน่ใจว่าที่อเมริกามีระยะเวลา นานเท่าไหร่ยังไงนะครับ มาดูประโยคถัดมานะครับ The trial is expected to take 6 weeks อ๋อนี่ไงครับ with testimony นะครับ ก็คือ ในการพิจารณาคดีนี้คาดว่าจะใช้เวลาเป็น นาน 6 สัปดาห์ด้วยกันนะครับ ซึ่งรวมถึงคำให้การของฟังโก เจมส์ฟังโกแล้วก็พอล เบทานีด้วย ก็หมายความว่าก็จะมีการ เรียก เจมส์ฟรังโกแล้วก็พอลเบทานีเข้ามา ในการ ให้การในศาลด้วยนะครับเอามาสืบพยานในศาลด้วยนะครับ โอเค อันนี้ท่อนสุดท้ายละ Elon Musk no longer testify. Both Heard and Depp, who has denied abusing Heard, will also take
Talking to me. I've never talked to
the stand. Elon Musk ก็คือเป็น
Today, the New York Post reports Kate Moss, who was one of Johnny's girlfriends in the 90s, will testify later this week.
เศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ก็ เขามีข่าว ว่า เขาได้ออก
A source tells the newspaper she will dispute claims of a court-case fight that Johnny claims Amber brought up during her testimony.
เดท กับ Amber Heard นะครับไม่นานหลัง จากที่ Amber Heard ได้ หย่ากับ Johnny Depp นี่เขาก็
I just, in my
มองว่าอาจจะมีความเกี่ยวข้องกันในคดีความหรือเปล่า แต่ว่าในที่นี้ในคำแปลตรงนี้ก็คือ Elon Musk เนี่ยก็จะไม่ได้มาเกี่ยวข้อง ก็จะไม่ได้มา เรียกให้มาเป็นพยานสืบพยานอะไรแต่อย่างใดนะครับ
Also testified today, psychiatrist
แล้วประโยคถัด มาก็คือทั้งสอง both นี่แปลว่าทั้งสองนะครับ ทั้ง Heard ทั้ง
who did not treat Johnny, but made this diagnosis.
Depp เนี่ยนะ ทั้ง Amber Heard ทั้ง Depp เนี่ย
Mr. Depp has behaviors that
ซึ่ง ปฏิเสธนะครับ deny นี่แปลว่าปฏิเสธ abusing ก็คือ ข้อกล่าวหาของ Heard นั่นเอง แต่ยังไงก็แล้วแต่ทั้งสองคนนี้นะครับ will also take the stand ก็คือ stand ในที่นี้ก็คือหมายถึง คอก ที่จำเลยหรือโจทก์จะต้อง ไปให้การนะครับ ที่อยู่ใน ไปให้การในศาลนั่นเอง คอกที่เตรียมไว้ให้นั่งให้ สำหรับตอบคำถามเวลาที่ ทนาย นะครับ หรือ ในบ้านเราก็จะ เป็นอัยการนะครับอัยการฝ่ายคดีอาญาหรือว่าทนาย ฝ่ายของโจทก์หรือจำเลยในกรณีที่เป็น คดีแพ่ง นะครับ ก็จะมีการสืบพยานก็จะมีสแตนให้ เข้าไป ยืนหรือนั่งในนั้นนะครับ เพื่อให้ มีการสืบพยาน นะครับ อันนี้ก็ จบนะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากที่ติดตามนะครับ เป็นศัพท์ภาษาอังกฤษซึ่งผมก็จะนำมาให้เพื่อนๆได้ศึกษากันอยู่เป็นระยะระยะขอให้ subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย